สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ เก้าดาบค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก อย่าเพิ่งเครียด อาจจะมีงานยาก หรืออาจจะมีเรื่องให้คุณแบบต้องใช้กำลัง ต้องใช้สติปัญญา หรือว่ารู้สึกว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะ แต่ท้ายสุดสุดท้ายแล้วแบบคุณจะทำมันได้โดยที่แบบเหมือนกับเพลินไปเลย หรือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่พอลงมือทำจริงแล้วไม่ได้คิดว่ามันยากอย่างนั้น แล้วก็ที่สามารถที่สำคัญคือเอาอยู่ อาจจะเหมือนแบบทำไปเพลินไปมีเพื่อนคุย มีคนคุยมีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเอ่อ ถ้าต้องใช้ความคิดอ่ะอาจจะได้ไอเดียได้แบบแรงบันดาลใจหรือได้อะไรที่เข้ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยปิ๊งขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะแบบว่าต่อยอดในการแก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคไปได้รวมถึงอาจจะวันนี้สถานการณ์ที่คุณกังวลมันอาจจะเป็นตัวพลิกแบบไม่ได้ตั้งใจหรือแบบว่าเอ้ยกลายเป็นว่ามันสามารถทำเงินได้หรือว่าสามารถมีช่องทางในการแบบเอ่อได้รับเงินหรือว่าได้งานหรือว่าแบบเป็นสถานการณ์ที่มันจากร้ายกลับกลายเป็นดีโดยที่แบบเราไม่คาดฝันน่ะเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วอย่าเพิ่งแบบ เหมือนกับอย่าเพิ่งเครียดมากอย่าเพิ่งเครียดนำไปก่อนเขาบอกว่าทุกสถานการณ์มันสามารถแก้ไขได้รวมถึงในวันนี้ บางทีการลอยตามน้ำหรือการทำอะไรตามน้ำบ้างอะค่ะอาจจะทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายหรือว่ามันมีทางออกที่ดีขึ้นอันนี้เขาฝากเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะให้ไปดูก่อนหรือบางทีอาจจะเหมือนกับอย่างที่บอกอะตามน้ำไปก่อนเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายทางที่ดีขึ้นคนทำงานประจำในวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้งานเยอะค่ะแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับการเจอเจอผู้คนหรือว่ามีอะไรที่เราต้องแบบทำโดยที่แบบไม่ได้คิดหรือบางทีอาจจะเหมือนกับ มีเหตุฉุกเฉินในแต่ละเคสในแต่ละงานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายแล้วคุณเอาอยู่นะสามารถที่จะจัดการได้วันนี้อาจจะหามรุ่งหามค่ำนิดนึงอาจจะเลิกเย็นนิดนึงหรือว่าต้องมาแต่เช้านิดนึงนะเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ถ้าดูจากพลังงานแล้วว่า อาจจะมีเรื่องคิดในระหว่างทำงานเรื่องคิดในตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องที่เรียกว่าอะไรนะเรื่องส่วนตัวก็ได้เรื่องงานก็ได้หรือเรื่องอะไรก็ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้อยากให้มีสมาธิจดจ่อกับการทำงานมากกว่าเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับทุกทุกเหตุการณ์หรือว่าเอ่อแต่ละแต่ละอย่างในวันนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่เข้ามาแล้วเหมือนกับเราต้องลุกขึ้นมาจัดแจงแก้ไขนะมันเหมือนกับวันนี้ต้องควรมีไฟมีพลังนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องบางเรื่องที่กำลังคิดอยู่แล้วมันหาทางออกไม่ได้หรือว่ากำลังกังวลอยู่หรือใครกำลังมีเรื่องอะไรไม่สบายใจเนี่ยท่านบอกเวลาทำงานให้วางลงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลา มันจะมีทางออกหรือว่าบางทีอ่ะการที่เราได้ทำงานแล้วเราสบายใจเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับไม่ได้คิดเรื่องนั้นอ่ะมันจะทำให้เหมือนกับออพอถึงเวลาต้องคิดอ่ะหรือว่าถึงเวลานึกได้ปุ๊บมันจะเอ้ยงั้นก็ทำแบบนี้ดีไหมมันจะมีทางออกขึ้นมาของมันโดยปริยายเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่า วันนี้ใครทำงานประจำที่ต้องต้องมียอดต้องเอ่อเหมือนกับต้องหายอดต้องเก็บยอดต้องขายของต้องอะไรลักษณะแบบนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่าวันนี้นะมันเหมือนกับคุณจะได้ลูกค้าแบบฟลุกๆหรือวันนี้ติดต่อทำอะไรมันจะได้งานแบบฟลุกๆแบบที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นของของคุณน่ะแล้วคุณสามารถทำได้คือมันง่ายแบบทีนี้แบบอ้าวเฮ้ยพูดแบบนี้แล้วก็ตกลงเหรอหรือว่าอ่ะเฮ้ยเสนอแบบนี้แล้วโอเคใช่ไหมอะไรลักษณะแบบนี้นะแต่ว่ามันเหมือนกับผ่านการทำการบ้านจากคุณซึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกเกรงมาก่อนหน้าไพ่เลยบอกว่าสบายสบายเพราะวันนี้คนที่คุณเจอเจอเป็นคนพูดง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าคุยกันในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีได้เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรมันก็จะผ่านไปได้แบบง่ายๆโดยที่แบบไม่ต้องกังวลไปก่อนเคลียร์ป่ะสำหรับเอ่อฟรีแลนซ์ในวันนี้ค่ะต้องบอกว่ามีโอกาสที่ วันนี้นะคุณจะทำยอดทำเงินพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายวันนี้คุณจะเจอลูกค้าจอหรือเจอคนที่แบบเข้ามาแบบฟุกฟุกแบบเอ้ยเข้ามาแบบไม่คาดคิดว่าจะซื้อเยอะหรือว่าไม่คาดคิดว่าจะสั่งเยอะหรือว่าไม่วันนี้อาจจะเจอแบบเปิดร้านอาหารมาแล้วแบบเจอคนมาเลี้ยงอ่าเลี้ยงสิ้นเดือนอะไรลักษณะแบบนี้ตัวคุณอ่ะอาจจะต้องทำงานหนักหรืออาจจะต้องเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะเตรียมเตรียมความพร้อมอ่ะเช่นบางทีแบบเปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วลูกค้าเข้าเยอะๆวันนี้ของอาจจะไม่พออาจจะต้องวิ่งไปตลาดหรือไปหาอะไรมาทำเพิ่มหรืออะไรลักษณะแบบนี้ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมาช่วยเติมยอดหรือมาช่วยทำให้วันนี้ในสิ่งที่คุณต้องจัดต้องจัดการหรือมีเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่หรือมีอะไรที่คุณกำลังกังวลอยู่อ่ะมันสามารถที่จะผ่านไปได้ดูจากพลังงานในวันนี้มีโอกาสได้ยอดได้มีโอกาสได้ลูกค้ามีโอกาสได้งานได้ได้เป้าหมายแบบฟลุกๆแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ได้จากมิตรสัมพันธ์ด้วยนะ <laughs> ได้จากมิตรสัมพันธ์หมายถึงว่าได้จากความเอ็นดูได้จากความแบบเอ่อเหมือนกับ ถูกอัธยาศัยลักษณะแบบนี้ขายแกงหรือขายขายแกงขายกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้จากแบบเหมือนกับอ่ะคุยถูกคอสั่งอันนั้นเพิ่มซื้ออันนี้เพิ่มลักษณะแบบนี้มากกว่าคือจริงๆวันนี้มันเหมือนคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอ่ะมันมีเรื่องให้คิดเยอะแต่ว่ามันเหมือนกับสิ่งที่คิดในวันนี้มันมันมีหลายเรื่องพลังงานไพ่ขึ้นมาบอกว่าคิดเยอะมากแต่ไพ่บอกว่าเวลาทำงานอ่ะคุณต้องวางเรื่องที่คุณคิดคุณเรื่องที่คุณกังวลลงก่อนแล้วก็ทำมันให้ดีตั้งใจทำกับมันแล้วคุณจะรับผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราดู นี่นะแล้วเขาบอกวันนี้อาจจะมีโชคโชคจากอะไรโชคจากการเดินทางเหมือนกับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาอาจจะไปไหว้พระหรือวันนี้คุณอาจจะออกไปทำบุญหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย อาจจะมีโชคหรืออาจจะมาจากความฝันการตีฝันลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรพิจารณานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็บอกได้ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการมีโชคนะแต่เป็นลักษณะของการแบบเติมยอดหรือลักษณะของการที่แบบว่าได้มาหมุนไปเป็นลักษณะตัวช่วยอย่างนี้มากกว่านะอ่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศ โอ้ช่วงวันนี้มันจริงๆแล้วโดยเนื้อเรื่องของงานหรือการใช้ชีวิตอะหมอว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของอารมณ์ความคิดโดยเฉพาะใครที่กำลังมีเรื่องของความคิดเยอะๆใครที่กำลังรู้สึกเหมือนกับมีเรื่องให้ตัดสินใจมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ในหัวท่านบอกว่าวางลงก่อนเออท่านพูดอย่างนี้เลย วางลงก่อนเพราะว่าการวางลงก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราตั้งหลักได้แล้วตอนนี้บางทีคิดอะมันก็เหมือนพลิ้วไปตามอารมณ์ถูกป่ะอ่านะ โอ้โห ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็บางทีบางสิ่งบางอย่างเรารู้ตัวเองอยู่แล้วเรารู้เรารู้คำตอบของทุกเรื่องอยู่แล้วอะว่ามันเป็นยังไงมันจะไปในทางไหนแต่บางครั้งอะเราเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกหรือเราเราจินตนาการท่านบอกหยุดแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบัน โอ้โหอันนี้ท่านบอกว่าต้องเชื่อในพลังครูบาอาจารย์คือเหมือนครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านจะนำทางทีนี้ท่านบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังกังวลตรงนี้ท่านบอกให้ลงมาหยุดยืนอยู่กับที่ยืนอยู่บนยืนอยู่บนดินยืนอยู่นิ่งๆตั้งตรงนั่งตั้งตรงแล้วก็ยืนตั้งตรงหรือแบบว่าตั้งหลักให้ดีอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างคือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นน่ะแค่คุณแบบหยุดเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกหรือหยุดคิดมากแล้วลงมายืนนั่งตั้งตรงหรือว่าตั้งสติให้ดีอ่ะหมอเชื่อว่าเดี๋ยวท่านน่ะนำทางคุณไปและทุกอย่างอ่ะพ้นพบทางออกอย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะโอ้วันนี้ต้องบอกเลยนะกองที่หนึ่งพลังงานของคุณค่อนข้างแบบเออมันเหมือนเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมีอะไรที่ติดอยู่ในใจแต่วันนี้เดี๋ยวคุณจะค่อยๆได้ทางออกและได้รับการแก้ไขและได้รับความคลี่คลายในจิตใจอย่างแน่แน่นอนค่ะวันนี้ทำอะไรขอให้ราบรื่นสำเร็จนะคะได้อะไรมาแบบง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้ไปไหนมีคนช่วยมีคนเมตตามีคนสนับสนุนตลอดทั้งวันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะคุณได้ไพ่ Lover ค่ะ Judgment ค่ะ เอ่อเจ็ดถ้วยค่ะอัศวินถือดาบนะคะแล้วก็ไพ่ Magician นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคนเลือกไพ่ในกองที่สองต้องทำด้วยความรักทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจทำด้วย การมีสติทำด้วยความพยายามเพราะว่าดูจากพลังงานไพ่ในวันนี้มันมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการค่ะแล้วก็แต่ละเรื่องที่ต้องจัดการเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนบางเรื่องเป็นเรื่องที่รอได้บางเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับคนบางเรื่องเป็นเรื่องที่เรายังต้องหาคำตอบหาทางออกหรือว่าเป็นเรื่องที่เรายังต้องแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะใช้วิจารณญาณในการพิจารณาอยู่นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะก็ต้องบอกว่าเอ่อหนึ่งเลยอ่ะคือศักยภาพและความสามารถของคุณอ่ะมันสามารถที่จะจัดการได้เอาอยู่สองคือครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านสามารถที่จะคือท่านช่วยช่วยช่วยเหมือนกับช่วยนำทางช่วยชี้ทางหรือช่วยบอกทางได้พลังงานต่อมาต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะต้องเหมือนกับ ตั้งสติและพิจารณารวมถึงมันจะต้องมีเรื่องของการระแวดระวังหรือว่าการแบบอคอยดูหรือว่าเป็นเรื่องของการแบบ มีชั้นเชิงนิดหน่อยในการที่จะเจรจาหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในวันนี้สติสำคัญมากๆแล้วก็เตือนอย่างหนึ่งคือบางทีทำอะไรในวันนี้สิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จหรือหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะบางทีอ่ะมันต้องเหมือนตามตามสถานการณ์บ้างตามกระแสบ้างหรือบางทีอ่ะเราต้องไม่ไม่ไม่แบบไม่ค้านหัวชนฝาหรือไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ยืนหยัดอยู่ในความคิดของเราอย่างเดียวนะบางทีเราอาจจะต้องรับฟังคนอื่นบ้างหรือบางทีอ่ะเราอาจจะต้องแบบทอนความดุดันหรือทอนแบบความความร้อนแรงในตัวเองลงบ้างบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของเรายึดมั่นถือมั่นหรือเราแบบเอ่อแบบนี้แหละฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะฉันจะทำแบบนี้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่คุณคิดอะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นสิ่งที่มันแบบถูกต้องแต่บางครั้งกับการที่เจอเจอผู้คนหรือกับการที่ เขาเรียกว่านะอยู่รวมกันเป็นสังคมอ่ะบางทีไพ่บอกว่าต้องลดลงเบาลงบ้างเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราเหมือนกับการที่เราแบบสวนสวนกระแสลมอย่างเดียวอะค่ะบางทีเราเราถ้าเราแข็งแรงวันนี้เรามีกำลังมากพอเราก็สามารถที่จะฝ่าแบบต้านกระแสลมนั้นได้แต่บางครั้งบางทีอะ เราเราหันตามกระแสลมเพื่อให้คลื่นลมมันสงบหรือว่าเพื่อให้เราสามารถเคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพและความสามารถตัวเองออกมารวมถึงมันอาจจะมีคนมากมายหรือว่าคลื่นลมหรือกระแสลมตรงนี้มันจะช่วยสนับสนุนให้สิ่งที่เราคิดอะไปได้เร็วหรือไปได้ไวมากขึ้นอันนี้ถ้าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองใครที่กำลังทำอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเจออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไพ่บอกว่าลองถอยลงมาสักก้าวนึงหรือบางทีหันหลังหรือว่าตามกระแสลมไปบ้างบางทีอ่ะมันอาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่หรือว่าได้เข้าใจอะไรมากขึ้นหรือบางครั้งอ่ะมันอาจจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับการสนับสนุนนะคะเราก็จะทำให้สิ่งที่เราทำน่ะเร็วหรือง่ายมากขึ้นค่ะอันนี้ฝากไว้นะสำหรับคนทำงานประจำในวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะต้องแข่งกับเวลานิดนึงแล้วก็ในวันนี้เรื่องของการเจรจานะจะพูดคุยจะส่งงานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความชัดเจนความหมายของไพ่ก็คือแบบว่าต้องระบุวันเวลาสถานที่หรืออาจจะต้องส่งถ้าส่งอีเมลหรืออะไรก็แต่คือทำอะไรก็แต่อย่าให้มีการตกขาขาดตกบกเอ่อขาดตกหล่นหรือบกพร่องจากการสื่อสารของคุณนะรวมถึงการที่คุณรับสารจากใครด้วยก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ต้องเหมือนกับว่าถ้าไม่สมไม่เข้าใจตรงไหนก็คือต้องถามนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาพ่อค้าแม่ขายฟรีแลนซ์ทั้งหลายวันนี้ค่อนข้างดีแต่ไพ่บอกว่าทำงานด้วยความสนุกนะทำงานด้วยความเบิกบานวันนี้มันเหมือนอาจจะมีอะไรที่เราฝืนตัวเองฝืนความรู้สึกนิดนึงอะแต่ว่าไพ่บอกว่าให้ผ่อนลงให้ปล่อยแล้วก็ทำงานด้วยความสบายใจคุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำแล้วก็ได้ยอดและรวมถึงในวันนี้นะจะบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับดีๆจากลูกค้าหรือวันนี้ในการเจรจาของคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นพลังบวกมากกว่าแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุ้มค่าที่ลงทุนไว้หรือคุ้มค่าที่อดหลับอดนอนหรือคุ้มค่าที่เตรียมงานมาอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน เห็นไหมทำงานด้วยความสุขนะ แล้ววันนี้เราร่วมงานอะไรกับใครก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นผู้เล็ก <laughs> ผู้เล็ก เด็กน้อย หรือเราจะเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ในวันนี้ เป้าหมายคือเป้าหมายเดียวกันคือทำให้งานสำเร็จ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราต้องทำกันด้วยความเบิกบานนะทำกันด้วยความสุขแล้วก็ทำกันด้วยเมตตา ถ้อยทีถ้อยอาศัยในการพูดคุยต่อกันนะคะ โอ้บางทีอ่ะต้องเปลี่ยนเขาเรียกต้องเปลี่ยนเหมือนกับว่าต้องให้มุมมองใหม่ๆกับชีวิต หรือบางทีอ่ะต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ การพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ มองมองนอกกรอบบ้าง หรือบางครั้งอ่ะบางบางทีบางอย่างที่เรายังมองได้ไม่ครบ หรือยังมองได้ไม่เข้าใจ หรือบางทีอาจจะไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเราต้องคอยดูหรือว่าต้องรอพิจารณานิดนึงแต่ทั้งหมดและทั้งมวลหมอคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะท่านอยากให้คุณลองเปิดใจหรือบางทีอาจจะลองมองหาโอกาสใหม่ๆหรือบางทีลองมองมุมมองใหม่ๆอ่ะคุณจะได้อะไรดีๆกลับมานะแล้วใบสุดท้ายโอ้แสงสว่าง คือสำเร็จแน่นอนการเจรจาการทำอะไรในวันนี้นะแล้วก็ถ้าวันนี้มีการพูดคุยบนโต๊ะอาหารไปกินข้าวไปกินกาแฟไปกินขนมหรือแบบเดินไปกินส้มตำด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นหมู่คณะในวันนี้โอ้โหบอกเลยว่า กินข้าวร่วมกันหรือวันนี้แบบสังสรรค์หรืออะไรเงี้ยรับรองเลยว่าได้ไอเดียดีๆได้มุมมองดีๆได้ความคิดดีๆหรือว่าวันนี้แบบเอ่อเจอกันกินข้าวกันปรับทุกข์กันพูดคุยกันรับรองสำเร็จตามที่คิดและสมหวังสมปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับ เรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะเอาละค่ะพบกันพรุ่งนี้ในเวลาเดิมขอให้วันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองมีความสุขมากๆนะคะแล้วพบกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ The Sun ค่ะราชินีพระจันทร์ค่ะเจ็ดถ้วยค่ะแล้วก็ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามน่ะวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมที่เป็นวันแห่งความสำเร็จของคุณนะแล้วมันจะทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้หรือว่าเฮ้ยเราแบบโหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราสามารถที่จะแบบทำสิ่งนี้ได้ทำแบบนี้ได้คือมันเป็นวันที่เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าปิดงานด้วยดีหรือทำอะไรแล้ววันนี้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่พลังงานของไพ่อะขึ้นมาบอกคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามวันอย่างนึงนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเป็นเออเป็นการพิจารณาอะไรส่วนบุคคลนะ คือจากนี้ไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามอะ ในในจากนี้ไปนะคือคุณจะมีอะไรที่คุณต้องใช้ศักยภาพความสามารถของคุณออกมา มากกว่านี้แล้วก็ในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องตัวเงินต่อยอดในเรื่องงานหรือสิ่งที่คุณ จะทำจากนี้ไปอ่ะมันจะเหมือนกับมีมันพลับพลังว่ามันมีพลังงานบางอย่างขึ้นมาที่เหมือนกับมันจะเข้ามาแล้วมันเหมือนถาโถมหรือว่ามันคำว่าถาโถมไม่ใช่หมายถึงไม่ดีนะมันจะเข้ามาแล้วมันจะทำให้คุณอ่ะมีความสุขมีความสนุกมันเหมือนเป็นพลังงานของการฟื้นการรื้อฟื้นการคืนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ ทีเนี้ยไพ่เขาขึ้นมาบอกว่าอันดับแรกเลยอะวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องแบบ คิดอะไรแล้วแบบคือคิดสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาธันวาหรือแผนการที่คุณวางไว้แต่มันเป็นวันที่คุณอะควรที่จะคิดถึงตัวเองในเรื่องหนึ่งคือ เอ๊ะถ้าเราจะทำงานนี้ต่อไปหรือเราจะเปิดร้านหรือเราจะทำอะไรต่อไปจากเนี้ย เราอยากจะแบบ เปลี่ยนบุคลิกอะไรบ้างไหมเราอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างไหมเช่นบางคนอาจจะอยาก reset เรื่องเสื้อผ้าใหม่ให้มันดูภูมิฐานให้มันดูแบบหรืออยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแบบเติบโตขึ้นหรือว่ารู้สึกสบายใจขึ้นหรือรู้สึกทะมัดทะแมงในการทำงานหรือว่าบางคนอาจจะมีพลังงานความรู้สึกว่าอยากไปไหว้พระอยากจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สำคัญที่ใดที่หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้รู้สึกเกิดขวัญและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มันเป็นความเชื่อนะความรู้สึกส่วนบุคคลแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีกำลังบางคนอาจจะอยากเปลี่ยน กระเป๋าสตางค์ใหม่กระเป๋าถือใหม่เปลี่ยนรองเท้าใหม่บางคนอาจจะอยากทำผมใหม่คือมันเป็นพลังที่มันมีความรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอะแล้วมันการไม่เหมือนเดิมในตรงเนี้ยมันเหมือนปรับลุคปรับพลังงานปรับตัวตนของคุณน่ะให้เป็นอะไรที่ขายขายของเก่งมากขึ้นทำงานเก่งมากขึ้นบุคลิกภาพดีขึ้นเติบโตมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับเป็นพลังเปิดที่จะดึงดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เราอะเหมือนกับพร้อมรับอะคือมันเหมือนดึงดูดคุณขึ้นมาให้แบบให้เตรียมพร้อมสำหรับการก้าวขึ้นบันไดหรือเตรียมพร้อมสำหรับความการเติบโตในชีวิตแล้วที่สำคัญอ่ะมันเป็นการปรับพลังงานในจิตวิญญาณของตัวคุณเลยบางอย่างที่มันจะทำให้การหยั่งรู้ของคุณความเข้าใจของคุณหรือว่าศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรอ่ะมันมัน เจิดจรัสหรือว่าแตกฉานมากขึ้นหรือว่ามันเป็นอะไรที่ ได้ได้เรียนรู้ในสิ่งที่แบบเป็นมุมมองใหม่ๆของตัวเองอันนี้เป็นพลังงานที่ไพ่เขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องดีกว่าเดิมหรือว่ารู้สึกว่ามันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามามากกว่าเดิมหรือว่าเอ้ยมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราจิตลึกๆของเราหรือจิตใต้สำนึกเรามันบอกอะหมอแนะนำให้คุณหนึ่งไปตัดผมทำผมซะสองคือลองซื้อเสื้อใหม่ลองซื้อกางเกงใหม่ลองปรับการแต่งตัวของตัวเองใหม่หรือทำอะไรก็ได้ที่เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเราได้เราได้ reset จิตใจและจิตวิญญาณและตัวตนของเราขึ้นมาใหม่อาจจะแบบว่าลุกขึ้นมาเขียนหน้าทาปากอะไรก็ได้นะหรือว่าบางคนอาจจะแบบเปลี่ยนรองเท้าหรือบางคนอาจจะจัดอะไรใหม่ให้เรารู้สึกถึงความสดชื่นในชีวิตอะแล้วหมอมองว่าคุณจะมีความสำเร็จหรือว่ามีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วมองอะมันจะเหมือนกับมีการต่อยอดมันจะเหมือนกับมีโอกาสมีโชคมีแสงสว่างมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจริงนะเพราะว่าพลังไพ่บ่งบอกแบบแบบเหมือนกับว่าให้ความรู้สึกแรกคือเหมือนดอกไม้ผลิอะอ่าดอกไม้ผลิแสดงว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่า คุณจะเติบโตขึ้นมันเหมือนกับจากนี้ไปก้าวย่างอ่ะมันจะมีอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จมันถึงสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่คุณรอคอยมันจะเกิดขึ้นจริงแล้วจริงๆนะคนทำงานประจำอ่ะหมอมองว่าถ้าเป็นหมอหมอจะมองว่าจัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือว่าเอ่อเคลียร์เคลียร์โต๊ะเคลียร์เคลียร์ที่นั่งทำให้มันแบบดูโล่งดูโปร่งดูสวยดูสบาย หรือว่าดูแบบสมกับอาอาชีพที่คุณทำ <laughs> อ่าลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะใครที่เป็นสายลักษณะทำหุ้น หรือทำแบบลักษณะเงินต่อเงินลักษณะของคนที่เล่นเงินเงินอ่าลักษณะคนที่แบบใช้เงินต่อเงินอ่ะหมอมีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งเลยคือบอกว่ามันต้องมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโต๊ะทำงานของเราหรือที่ที่เราทำงานของเราสมุดทำงานของเราหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เกิด inner ความสดใสเหาะออกมา แล้วมันจะทำให้เกิดการดึงดูด โดยเฉพาะใครที่ทำด้านเกี่ยวกับเเสี่ยงโชค อาจจะมีบางคนที่แบบทำลักษณะของการที่แบบว่า เป็นเจ้ามือหรือว่าเป็นคนแนะนำหรือเป็นอะไรอะที่เป็นลักษณะของการทำอะไรที่แบบแบบฉาบฉวยลักษณะแบบเนี้ยอ่ะคุณยิ่งต้องทำทำมุมโต๊ะทำงานหรือทำอะไรของคุณอ่ะให้มันดูสว่างดูสดใสแล้วก็มันรู้สึกอยากนั่งอยากทำงานนั่งแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยหรืออาจจะหาวิทยุสักเครื่องนึงมาวางก็ได้อ่ะแล้วแบบเนี้ยหรือคนทำงานประจำอ่ะคุณอาจจะหารูปครอบครัวหรือคุณอาจจะ เอ่อหาเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาหรือว่าหรือว่าหรือว่าเช็ดทำความสะอาดท่านก็ได้หรือว่านั่งจัดให้มันเรารู้สึกเหมือนกับว่าโหนเราภูมิฐานเนี่ยเราเป็นพนักงานบัญชีที่แบบว่าภูมิฐาน smart เก๋สำหรับตอนเตรียมต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าในแบบ new normal ในวิถีแบบคือมีมีเจลแอลกอฮอล์ตั้งอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยนี่มันแบบเป็นการปรับกับโลกหรือว่าเรารู้สึกเราโอ้โหมองแล้วเราไม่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 โบราณหรือว่าไม่คร่ำครึหรือว่าเรายุคใหม่นะอ่ะอะไรเงี้ยให้เกิดความรู้สึกของความทะมัดทะแมงอะไรเงี้ยแล้วมันจะดีแล้วก็ที่สำคัญนะจะบอกว่าคนที่ค้าขายโดยเฉพาะใครที่ค้าขายโดยคนที่เป็นฟรีแลนซ์ออนไลน์ทั้งหลายในวันนี้ต้องบอกว่าอยู่บ้านก็ไม่ใช่แบบใส่ชุดนอนทำงานหรือว่าเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้จะไม่ได้พบเจอเจอผู้คนหรือว่าเป็นอาชีพที่แบบเราอาจจะไม่ได้ต้องเข้าออฟฟิศอยู่ในแอร์เย็นๆแต่ว่าเราต้องทำเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ท่ามกลาง สายลมแสงแดดแล้วเรารู้สึกโอ้โหเราเท่เรารู้สึกเรา happy มีความสุขเรารู้สึกว่างานที่เราทำเราทำด้วยความสบายใจเรารู้สึกวันนี้เราสวยเรารู้สึกวันนี้เราหล่อขายหมูปิ้งขายเอ่อปลาหมึกย่างขายกล้วยทอดทำแล้วก็รู้สึกเออวันนี้ฉันสวยฉันมีความรู้สึกว่าฉันมองตัวเองในกระจกแล้วฉันรู้สึกโอ้วันนี้ฉันสวยฉันขายของแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกขายอยากขายของรู้สึกดีอ่ะแล้วมันจะมียอดเออแล้วมันจะมีอะไรฟุกๆมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้ววันนี้นะไปปิดท้ายเดือนตุลาคมอ่ะด้วยการไปทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นบางคนอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงบางคนไปถวายหลอดไฟบางคนไปทำบุญโลงศพหรือว่าคุณไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไปปล่อยปลาก็ได้ที่คุณรู้สึกคุณสบายใจแล้วก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นตัวเองใหม่ลองไปทำดูแล้วคุณจะย่างเข้าสู่เดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนแบบปังมากจริงๆนี่อ่ะ ดูโอ้โหเนี่ยไพ่ท่านพระพิฆเนศขึ้นมันคือการเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะสมบูรณ์คุณจะสำเร็จแล้วคุณจะมั่นคงมั่งคั่งแล้วหมอมองว่ามันถึงเวลาที่ฟ้าเขาจะเปิดทางให้กับคุณแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พลังงานที่แบบว่าขึ้นมาเพียงแค่ฉาบฉวยนะอ่าลองดู แล้วที่สำคัญอะ พระพิฆเนศใบที่หนึ่งขึ้นนะ ในดวงคุณมี The Sun อีกนะ เพราะฉะนั้นหมอเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะ หรือสิ่งที่หมอบอกไป หรือสัญญาณที่หมอบอกไปอ่ะ มันเป็นเรื่องที่คุณควรทำ เพราะมันจะนำสิ่งดีๆจริงๆ นี่มันจะแบบว่ามันจะเพิ่มพลังเพิ่มศักยภาพในตัวคุณน่ะ แล้วก็ดูจากพลังงานของไพ่แล้วมันเหมือนกับว่าจากนี้ไปมันมีอะไรที่ต้องขับเคลื่อนด้วยศักยภาพด้วยความด้วยความเชื่อมั่นด้วยด้วยด้วยสิ่งที่อยู่ภายในของตัวคุณเลย เพราะนั้นไปเตรียมความพร้อมเลย แล้วก็คุณจะได้เจอเจออะไรที่เหมือนกับว่า สนุก สนุกแล้วได้เงิน สนุกแล้วได้ความสำเร็จ สนุกแล้วมีแต่พลังบวก อ่า แล้วใบสุดท้ายก็บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำตัวเองให้ดูภาคภูมิ ดูน่าภาคภูมิใจ ทำอะไรให้ตัวเองดูรู้สึกว่าเหมือนแบบ มันมันหมดความเศร้าแล้วอะแล้วมันทำให้เรามีความหวังในการที่จะก้าวเดินต่อไป เขาบอกว่าเหมือนบางทีเราต้องใช้รูปลักษณ์อะในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ คือบางทีอะบางทีแบบเหมือนกับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง หรือบางทีมันเป็นพลังงานที่แบบว่ามันดึงดูด คือถ้าเกิดดูดูหมองดูเศร้าดูแบบโอ๊ยดู ดูเรียบง่าย อันนั้นคือบางทีอะเอ่อ ถ้าคุณจะจะเรียบง่ายในในแบบฉบับของของของคนที่ไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะเรียบง่ายในแบบความเรียบง่ายมันก็ต้องเป็นความเรียบง่ายที่มีพลัง มันก็ต้องเป็นความเรียบง่ายที่ ดึงดูดใจ สมมติคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าไม่ไม่แต่งตัวไม่อะไรเป็นคนอยู่ง่ายๆสบายๆมันก็ต้องเป็นความเรียบง่ายที่มองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนคนนี้แบบเรารู้สึกแบบเราเราชอบในความเรียบง่ายของเขาแต่เราอยากเข้าหาอ่าลักษณะแบบนี้คือให้ตัวเองอ่ะมันมีพลังในการดึงดูดอ่าว่าอย่างนี้เถอะลองไปทำดูอ่าลองไปทำดูหมอว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่วันนี้พลังไพ่ขึ้นแบบนี้เราเชื่อว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามอ่ะจะมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆหรือจะมีอะไรที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งดีๆหรือเป็นสัญญาณที่ดีตั้งแต่พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเราไว้ว่างๆมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะพบกันใหม่นะคะกับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานถ้าหมอมองนะวันที่หนึ่งอ่ะพฤศจิกาหมอจะใส่ ชุดนะหรือหมอจะใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อสีแดงเสื้อสีเขียวหรือสีชมพูประมาณนี้สี่สีนี้แหละเพราะอะไรว่ามันจะเป็นการ เปิดรับอะเป็นการต้อนรับอะไรที่แบบดีๆเข้ามาแล้วเผลอๆคุณอาจจะมีโชคด้วยอ่านี่นี่ลองดูลองดูนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ